สบายดีพี่น้องสบายดี
ไปดี
เพิ่นสิได้เฮ็ดนา
เฮ็ดกินรวม
โดยแม่น แม่น้องลิงว่า มื้อนี้ก็แม่น้องลิงก็มาศาลาเนาะทุกคนใน ในบ้านแม่น้องลิงเนี่ยทุกคนเขาจะเฮ็ดศาลารวมออกให้งานรวมเนาะทุกคนฝนตกดีดี เบิ่งรถเขาเจ้าจนมีแต่ขี้ตม มื้อนี้แม่น้องลิงก็มาศาลาเนาะทุกคน ศาลา อยู่ในบ้านแม่น้องลิงเอง
คันหน้าบ้านบางเทื่อมีเฮ็ดซอยอยู่
เฒ่าแก่ ออกให้งานโฮมทุกคนเนาะ
คันหน้าโคกบ่ได้แล้ว
อันนี้อันนี้แผนกพ่อครัวบ่อันนี้บ่
บอกว่า
พ่อครัว
บ่จ้างไอ้บ้าน
บ่ให้จ้างบ่ให้บ้าน โดย อันนี้ทางแม่ครัวเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ครัวกิน เป็นข้าวสามัคคีครัวเป็ดเป็ดได้นี่เนาะต้มเป็ดได้นี่เนาะ
เป็ดสองโต
โดยโดย
เอาเฮ้ยปอดหมอ้หอดเลย
โอ
เป็ดสอง คนประมาณเก้าคนเป็ดสองตู่
แม่นบ่ซาวนะข่อยว่าสามสิบผู้ใด
สามสิบผู้ประจัก จักสิพ่อกินบ่พ่อกินบ่เฮ้ย เออ
แม่นข่อยว่าสามสิบดูได้
จับกินเฮากะ
แม่น
จำกินเนาะ
ลาบเนาะลาบ
ล่างก้นกิน
แม่น
ก้นกิน
ผ้าก็ยังห้องทุ่มๆทุกคน
คนน้ำใสบ่
อืมให้แต่แม่น้องลิงปิดเน็ตไว้ ฝ่าห้องแห้งอะลิ เออไปตามมือนะลิเนาะ เออ ทางนี้ก็ตักหินตักทรายออกแห้งรวม กำลังผสมปูน บ่พักเที่ยงบ่บ่ได้พักเที่ยงบ่
ขาดแต่อาหาร
บ่ได้พักเที่ยงบ่
มามามาสบาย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 ดีทั้งนี้
บ่าวกองแร่นะทุกคน
ของอะไรทุกคน
ส่องกองแร่
กำลังทำงาน
ส่อง <laughs> กำลังผสมปูนอืม
กำลังผสมปูนฝนตกบริตอย
แม่น อันนี้คือเวียกรวม
เรา ตายโลดว่ะ
โอ้ยอย่ามาว่าออกกล้องข่อยเด้อ เออนี่สิสิเทอีกกล่องหนึ่งบ่นี่ กำลัง กำลังปูกระเบื้องเนาะทุกคนปูกระเบื้องทางเทิงนี้เพิ่นปูเรียบร้อยแล้ว เพิ่นปูเรียบร้อยแล้วแล้วก็ปูกระเบื้อง โอ้ เทเทรอบนอกเนาะ อันนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งเนาะทุกคน <laughs> โอ้ยยังหลายกาแฟยังหลาย
ที่ขอขอทึนพ่อได้สร้างหอบโตมันนะ
โอ้โดยโดย
ขอใน เอฟ ซี เอาอีกแล้ว
แมน เด้อ ใครอยากเป็นเจ้าภาพศรัทธาเนาะทุกคน
อ่า
เทกันเปื้อนเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
เทกันเพื่อนหอบตัวนะ
ทอ ทอ โดยเทกันเปื้อนเนาะ
แม่นแล้วเทกันเพื่อน
แมนเทกันเปื้อนรอบนอก แล้วก็
เดี๋ยวดอกไม้ก็
หลังหลังคานี่
ไม่ฉลองแล้ว
แมน อันนี้ก็ก็ซ้ำนี่บ่หรือว่าแนวใด
เทศนาเอา
โอ้ก็ทางนี้เลยใส่ตานางเล็ก แม่นมันจังบ่ฮ้อนเนาะ มันจังบ่ฮ้อน โดย อันนี้คือปูแล้วแล้วนะทุกคน อันนี้คือปูกระเบื้อง โอ้กระเบื้องกระเบื้องนี่งามเนาะ กระเบื้องนี่งามเนาะ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะก็มานั่ง มา เฮ็ดเวียกร่วมเบิ่งนำกันเนาะทุกคน อืม กำลังปูกระเบื้อง อันนี้ กาแฟแม่น้องลิงใส่กระติกมาให้เขาเจ้าก่อนเนาะทุกคน โอ้ยหมดแล้วเดี๋ยวไปเอามาใหม่ ยังหลาย ยังบ่ทันได้ไปลงทานซ้ำเนาะทุกคนยังฝนตก
มันมีมีงานแจกข้าวอยู่นั่นคือแล้วเนาะ
โดยแม่นแม่น
แจกไม่ใหญ่ไหว
แม่น
ยังคู่ไปหุ่นบ่ติ
แม่น คือบ่เห็น ไปแล้วบ่หรือแนวใด
เขาจะเปิดน้ำใส่ในใต้น้ำ
อืมนี่ช่างเพิ่นกำลังปูกระเบื้อง
มันก็น้ำมันพุ่นแล้ว บ่แล้วมันช่วงมันได้เรื่องแล้วลงหากว่า
ช่าง เพิ่นกำลังปูกระเบื้องนะทุกคน เพิ่นก็ยัง ก็ยังบ่ได้ ยังบ่ทันได้กันกันเปื้อนเนาะทุกคน เขาเจ้าเอิ้นว่ากันเปื้อน ยังบ่ทันได้มีงบทางนอกเนาะ เพิ่นก็อยากได้กันเปื้อน ถ้า ผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะเห็นคลิปนี้แล้วก็ถ้ามีใจใส่ศรัทธาน้อยหลายบ่ว่ากันเนาะทุกคน ก็มาโมมา มาโมมาให้แม่น้องลิงเป็นสะพานบุญ ก็ได้เนาะยินดีสิมาช่องทางใดก็ยินดีเนาะทุกคน กำลังจะ เที่ยงจักหน่อยก็พักเที่ยงแล้วนี่ อีกบ่โดนก็พักเที่ยง โอ้ ทางนี้ ทางนี้ก็เฮ็ดเวียกช่วยกัน ทางนั้นก็เป็นแผนกแม่ครัวเนาะทุกคน <laughs> แผนกแม่ครัว โอ้ ผ้าเหลือม ผ้าเหลือม พ้นเอื้อนแล้วบัดนี้ แม่น้องลิงก็สิได้ไปโรงทานได้แล้วนะทุกคน โอ้ สมัยแห้งแท้ สมัยแห้งแท้ ห้องตึมตึมตึม
มันแตกนะ
กะโหลนี่เหลือแต่ฝักผนักลุ่มเนาะทุกคน ผนักเทิงนี่ปูเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ผนักลุ่ม กำลัง อันนี้คือศาลา ศาลาประจำหมู่บ้านแม่น้องลิงเนาะ เป็นศาลา นี่คือศาลาเนาะทุกคน เวลามีเวียกมีงานก็สิมาเต้าโฮมกันอยู่นี่เนาะ คือหลักบ้าน ศาลาหลักบ้านเนาะทุกคน เพิ่นก็ เพิ่นก็ได้เหล็ก โครงนี่เป็นเหล็กเนาะทุกคน ได้กลิ่นสีหอมหอม มา มาทางแม่ครัวอีกก่อนได้กลิ่นสีหอมหอมหรือหิวข้าวบุ สงสัยแม่น้องลิงหิวข้าว กำลังผัก อันนี้ต้มบ่ ผักต้มบ่ โอ้ โดย เป็ดสองโตคนประมาณสามสิบสี่สิบคน จำไอ้ใส่น้ำสักอัน ครึ่งแม่นเต็มหม้อ สูดน้ำเอาเนาะทุกคน <laughs> แม่น จำน้ำหลายๆ เฮ็ดแนวใด แม่นบ่มีงบ งบหน่อยเนาะทุกคน ไผมีหยังก็ถือมากินนำกันเนาะทุกคน แล้วก็มีแนวกิน หาเป็ดเนาะ เมนูเป็ดรวม ต้มเป็ด ลาบเป็ด เนาะทุกคนก็ นี่ลงมาบ่ทันได้หมดหมู่บ้านเลยเนาะทุกคน มื้อหนึ่งสองเอ่อถือสามหน่วยเนาะ สามหน่วยต่อมื้อหนึ่งเนาะทุกคนเปลี่ยนกัน นี่บ่แม่นหมดบ้านนี่บ่ทันแม่นหมดบ้านสามหน่วยต่อมื้อหนึ่งเปลี่ยนเวรกันเนาะทุกคน ไฟดับ <laughs> ไฟดับ แม่น มาฮอดนี้แม่น้องหลิงก็สิขอจบคลิปเด้อทุกคนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะ ฝากเป็นกำลังใจ ให้แม่น้องหลิง ให้ทุกๆทุกคนเนาะ ให้แม่น้องหลิงมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคน ถ้าไผสนใจเป็นเจ้าภาพทางใดก็ติดต่อได้เด้อ เป็นกันเจือนบ่เป็นทางใดบ่ติดต่อ มาทางทางใดก็ยินดีต้อนรับเนาะ ไปแล้วทุกคนสบายดี